สงสัยครับว่าจุดพักรถพลังงานสะอาดอยู่ที่ไหนอยากไปจังเลยครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ ที่จุดพักรถลาดกระบัง 1 และ 2 ครับ เป็นที่พักริมทางขนาดเล็กบริเวณทางแยกต่างระดับลาดกระบังทั้ง 2 ฝั่งเลยครับ บนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 นั่นเองแหละครับ จากนโยบายการประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมบนมอเตอร์เวย์ล่าสุดการปรับปรุงและเพิ่มมาตรฐานยกระดับการให้บริการที่จุดพักรถลาดกระบังบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 จึงนำแนวคิดพลังงานสะอาดมาใช้ โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายในอาคาร ดังนั้นที่นี่จึงเป็นจุดพักรถพลังงานสะอาดนะครับ ที่ขนาดห้องน้ำยังเย็นสบาย เพราะติดแอร์พลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ แถมยังมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลความสะอาดทุกๆ 30 นาทีครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง